เงินตรานี้ ชาวรัสเซียต่างกำลังแลกเงินดอลลาร์
สวัสดีครับ
แม้ค่าเงินจะพุ่งสูงขึ้นมากก็ตาม
ผมแอมมี่นะฮะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม
เมื่อชั่วโมงที่แล้วมันแลกได้ 60 ตอนนี้ขึ้นเป็น 85 แล้ว
คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะฮะ
เขากลัวเพราะว่าเราได้ค่าจ้างเป็นเงินรูเบิลพวกเขา
ก็วันนี้จะมารีวิว
ไม่ยอมจ่ายเป็นดอลลาร์ซึ่งมันน่ากลัวมาก
Tamiya Mini Car 4 Wheel นะครับผมก็จะเป็นรุ่นใดนั้น
การอ่อนค่าของเงินรูเบิลครั้งนี้เกิดจากการที่ธนาคารกลางรัสเซียประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรุนแรงจากร้อยละ
เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ
6.5 เป็นร้อยละ 17 ขณะที่ปัญหาต่างๆทั้งราคาน้ำมันที่ลดลงและการที่รัสเซียถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติยังคงไม่ได้รับการแก้ไข
ก็วันนี้จะมารีวิวรถรุ่นนี้นะฮะ ก็รถรุ่นนี้มีชื่อว่า Mini 4 Wheel VS Chassis
เราต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตแบบใหม่และมุ่งเป้าไปยังทรัพยากรเงินทุน
Evo นะครับผม
และโครงการต่างๆที่เรามีและดำเนินมาตรการต่างๆที่ทดแทนการนำเข้า
ก็ ขอเท้าความก่อนนิดนึงนะฮะ ก็เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วทางบริษัท Tamiya ได้ทำการผลิตรถรุ่นนี้ขึ้นมาวางจำหน่ายนะครับผมผลิตมาทั้งหมด 3 รุ่นนะฮะก็รุ่นแรกก็จะเป็น
ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ในกรุงมอสโกลูกค้ากำลังซื้อตุนสินค้านำเข้าเช่น ชาและกาแฟก่อนที่ราคาจะขึ้น ที่นี่เองที่เราเริ่มรู้สึกได้ว่าประชาชนเริ่มสัมผัสได้ถึงบาดแผลทางเศรษฐกิจของรัสเซีย
VS Chassis แล้วก็ Super XX Chassis แล้วก็ MS
ชายคนนี้บอกว่าเขาไม่มีเงินพอไปเที่ยวเมืองนอก
Chassis
หรือซื้อของนำเข้าที่เคยซื้อประจำ
นะครับผม ก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นที่เป็นรุ่น Evo แล้วก็จะเป็น Limited นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าวิกฤตไครเมียคือต้นเหตุหลังจากที่รัสเซียพยายามผนวกดินแดนเมื่อต้นปี
ก็เมื่อ ประมาณวันที่ 24 ที่ผ่านมานะครับ 24 ธันวาที่ผ่านมา
และดูเหมือนรัฐบาลก็ทำอะไรไม่ได้ เรายังได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์เช่นกันในการประท้วงของบรรดาแพทย์และครูครั้งนี้
คือ
พวกเขากล่าวว่าเราจะเห็นได้ว่าแม้อากาศจะหนาวเหน็บประชาชนหลายร้อยคนต่างออกมาชุมนุมบนท้องถนนในกรุงมอสโกเพื่อประท้วงมาตรการปฏิรูปสาธารณสุขฉบับล่าสุด
ของเพิ่งเข้าไทย ทางบริษัท Tamiya ได้ทำการรีเมค กลับมาผลิต และวางจำหน่ายใหม่อีกครั้งครับ โดยผลิตออกมา 2 รุ่นนะ VS
รัฐบาลรัสเซียกล่าวว่าเพื่อให้บริการด้าน
Chassis แล้วก็
สาธารณสุขดีขึ้น
Super XX Chassis นะครับผม
รัฐบาลจำเป็นต้องปิดโรงพยาบาล
แต่ MS
ทำให้เจ้าหน้าที่ซึ่งรวมทั้งแพทย์ต้องตกงาน
ยังไม่ผลิตออกมานะครับยังไม่ทำการ
และท่ามกลางบรรยากาศทางเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน
รีเมค ออกมาวางจำหน่ายนะครับผม
หลายคนเชื่อว่าการออมเงินเท่านั้น
ก็วันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆก็เดี๋ยว
ที่จะทำให้ชีวิตของพวกเขาปลอดภัย การปฏิรูปที่รัฐบาลพูดถึงเกิดขึ้นและวิกฤตเศรษฐกิจเพราะรัฐบาลไม่มีงบประมาณด้านการแพทย์แต่กลับทุ่มเงินให้กับการสู้รบในยูเครนแทนที่จะเจียดมาให้บริการด้านสาธารณสุข
ผมจะมารีวิว ให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะฮะก็เดี๋ยวเรามาชม รอบๆกล่องกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้าง
การศึกษา และผู้คนที่นี่ก็เริ่มจะเข้าใจแล้ว นี่อาจเป็นการแสดงความคิดเห็นเพียงส่วนหนึ่งของชาวรัสเซีย ขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยังคงได้รับความนิยม
ก็ประมาณนี้ครับ ก็มีด้านล่างด้านหลังกล่องด้วยนะฮะ
และขณะที่วิกฤตเศรษฐกิจเริ่มส่งผลกระทบต่อผู้คน
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ความไม่พอใจอาจแพร่ขยายอย่างรวดเร็ว
ครับตอนนี้ใครก็ตามที่อยากไปเที่ยวประเทศรัสเซียนะครับก็เป็นเวลาที่เหมาะมากเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้สกุลเงินของรัสเซียรูเบิลนะครับกำลังอ่อนตัวลงอย่างมากเลยละครับคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้นะครับที่ประเทศรัสเซียก็ถือว่าอากาศหนาวมากเลยใครที่หนาวนะครับหรือไม่ชอบอากาศหนาวก็ยังไม่ควรไปเที่ยวนะครับเพราะว่าอุณหภูมิตอนค่ำเนี่ยติดลบเลยละครับ
ก็ มาดูภายในกล่องกันบ้างนะฮะว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ก็จะเป็นโครงนะครับผม
ส่วนตอนกลางวันนะครับก็ไม่เกิน 15 องศาครับ
โครง VS นะฮะ เป็นสีเทานะครับเอาเป็นสีบลอนๆนะครับผม
ถือว่าเย็นมากๆเลยแต่ส่วนใหญ่คนไทยหลายคนนิยมความเย็นนะครับซึ่งอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ
น่าจะเป็น ABS นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมพอพูดถึงคนตาบอดนะครับเขาเกิดมาบางคนเนี่ยเกิดมาตาบอดก็ถือว่าเป็นคนที่น่าสงสารนะครับ
เห็นเพื่อนๆพี่ๆใน กลุ่ม
เพราะว่าเขาจะไม่เห็นเลยนะครับว่าความสวยความงาม
คนเล่นมินิโฟวิวบอกกันมานะฮะ
คืออะไรและบางครั้งเขาจะไม่เห็นนะครับเหมือนที่คนปกติเห็นใช่ไหมครับ
และน่าจะเป็น ABS ธรรมดานะครับ แต่ต่างกันที่สีนะ
และที่ลำบากไปมากกว่านั้นนะครับ คือเขาต้องมีคนช่วยนะครับ หรืออุปกรณ์ที่ช่วยในการเดินใช่ไหมครับ บางคนนะครับคนตาบอดก็จะมีสุนัขนะครับคอยพาเดินไปที่นู่นที่นี่ที่นั่น
และนี่ก็คือยางครับผมสีแดงครับ
แต่อุปกรณ์ที่คนตาบอดใช้มากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ
นิ่มกำลังดีครับผม เป็นยางโดนัทนะฮะ
สำหรับใครที่บอกว่าไม้เท้าหรือว่า walking stick นะครับก็ถูกต้องครับ
ยางขนาดใหญ่ ครับผม หน้าแคบ
คนตาบอดนะครับมักจะใช้ไม้เท้าหรือ walking stick นะครับในการสัมผัสว่าข้างหน้าเนี่ยมีอะไรสามารถเดินไปได้ไหมหรือว่ามีหลุมมีอะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นล้อนะฮะ ล้อคาร์บอนครับผมสีดำครับ
walking stick เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย
เป็นล้อขนาดใหญ่ 5 ก้านนะฮะ
แต่หากถ้าคุณเป็นเด็กอายุเพียงแค่ 8 ขวบเท่านั้นแล้วคุณถูกยึด
ออฟเซ็ตเท่ากันทุกล้อครับผม
walking stick ไปอะไรจะเกิดขึ้นครับ คุณก็อาจจะเดินไปชนแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าสำหรับเรื่องราวต่อไปนะครับ มีเด็กผู้ชายอายุ 8 ขวบเท่านั้นเอง
นี่ก็จะเป็นส่วนประกอบของ
ที่ถูกไม้เท้ายึดไป เพราะว่าทำพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องบนรถเมล์
แชสซีนะฮะ สีเทา
เอ๊ะคุณผู้ชมครับ พฤติกรรมที่เขาทำไม่ถูกต้องคืออะไร และเขาจะเดินได้อย่างไร ถ้าไม่มี walking stick ครับ ผมว่าเราไปพบกับเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
นี่ครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ฮะ
ดาโกต้า นาฟซิงเกอร์ก็เหมือนกับเด็กชาย
นี่ก็จะเป็น
8 ขวบทั่วๆไป
นี่ก็จะมี
เขาชอบร้องเพลง ตกปลา และว่ายน้ำ
roller ลูกปืนสีดำยางแดง
แต่การที่ตาบอดทำให้ความสนุกสนานต่างๆเต็มไปด้วยความยากลำบาก
ทั้งหมด 4 ตัว
ดาโกต้าบอกว่าไม้นี้ค่อนข้างหนัก
แล้วก็จะมีบูทสีแดง
ดาโกต้าอาศัยไม้เท้านี้เพื่อเดินไปยังที่ต่างๆและเขาบอกว่ายางหัดว่ายน้ำอันนี้ยังใช้การได้ไม่ค่อยดี
สะพานไฟ แล้วก็มีโรเลอร์หน้าพลาสติกสีขาว 1 คู่
ราเชลแม่ของดาโกต้าไม่เข้าใจว่าพวกเขาทำอย่างนั้นได้ยังไง
ชุดเฟือง
เพราะอะไรจึงต้องนำสิ่งที่ดาโกต้าต้องใช้ตลอดเวลาไปกับเขา
แล้วก็กันชนหน้า
ไม้เท้าเป็นเหมือนตาของเขา
กันชนหลัง
โฆษกหญิงของโรงเรียนนอร์ทแคนซัสซิตี้บอกว่าในวันจันทร์ดาโกต้าแสดงอาการเมื่ออยู่บนรถบัส
เป็น FRP นะครับผม
และไม้เท้าของเขาก็ไปโดนคนอื่น คนขับหรือผู้ช่วยคนขับจึงนำไม้เท้าไป
แล้วทีเด็ดที่สุดเลยนะฮะ
เราถามเจ้าหน้าที่โรงเรียนว่าทำไมต้องเอาไม้เท้าไป
ก็จะเป็น เพลทนะฮะ
โฆษกหญิงมิเชลครองบอกว่าเด็กชายคนนี้กระวนกระวายและต้องการทำอะไรบางอย่าง
เพลทหน้าแล้วก็เพลท หลังนะครับผม นี่ครับ
ดาโกต้าบอกว่าอีก2 สัปดาห์เขาถึงจะได้ไม้เท้าคืน แม่ของดาโกต้าบอกว่าลูกชายของเธอถูกเขียนรายงานถึงความประพฤติที่ไม่เหมาะสมบนรถบัส
สวยงามมากฮะ
แต่เธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องลงโทษด้วยการนำสิ่งของที่จำเป็นมากที่สุดสำหรับเขาออกไป
นี่แหละครับเหตุผลที่มันแพง
ราเชลพูดทั้งน้ำตาว่า
หรือเปล่านะฮะ
นี้ทุกข์ทรมานมากพอแล้ว มันนานถึง8 ปีแล้ว และเธอไม่อยากให้ใครทำให้ลูกชายของเธอต้องทุกข์เพิ่มเข้าไปอีก
ตอนนี้จะเป็น
พ่อของดาโกต้าบอกว่าลูกชายของเขาจะยกไม้เท้าขึ้นในบางครั้ง
กระดาษตัวอย่าง
และคนขับอาจคิดว่าเขากำลังใช้ไม้เท้าทำร้ายผู้อื่น
วิธีการประกอบนะครับผม
โดนัลด์พ่อของดาโกต้ายืนยันว่าลูกชายของเขาเป็นเด็กดี และเขาไม่เคยคุกคามใคร แต่กลับเป็นผู้ถูกคุกคาม ดาโกต้าออกไปชมคอนเสิร์ตพร้อมกับครอบครัวในคืนวันอังคาร โดยใช้ยางช่วยหัดว่ายน้ำนำทาง เขาบอกว่ามันคลำไม่เจออะไรเลย ราเชลพูดในตอนท้ายว่าถ้าเธอไม่ต่อสู้เพื่อเขา
ก็จะ
แล้วใครจะทำหน้าที่นี้
ประมาณนี้นะฮะ
ก็รู้สึกสงสารเด็กคนนี้มากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับการที่เขาเกิดมาตาบอดก็ถือว่าเขาพิการนะครับซึ่งเขาก็ต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือเขาครับไม่ควรถูกล้อเลียนหรือไม่ควรถูกนะครับประพฤติแบบไม่ดีในการเอาอุปกรณ์ของเขาไปครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนตาบอดก็คือไม้เท้านั่นเองครับในการมองเห็นนะครับเขาบอกว่าไม้เท้านี่ก็เปรียบเสมือนสายตาของเขาเลยและก็ความรู้สึกของเขาด้วยนะครับที่เขาสามารถสัมผัสได้ว่าข้างหน้าเขามีอะไรหรือเปล่าข้างๆเขามีอะไรหรือเปล่าแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมครับเขาบอกว่าคนตาบอดสามารถ
อันนี้ก็จะเป็นกระดาษคำเตือนนะครับผม ก็ทั้งหมดจะมีเพียงเท่านี้ฮะ ก็สำหรับรถรุ่นนี้สนนราคาอยู่ที่
รู้ได้ว่าคนนั้นหน้าตาดีหรือหน้าตาขี้เหร่ครับซึ่งการสัมผัสของเขาเขาจะใช้มือสัมผัสหน้าครับเขาจะจับเลยว่าหน้าผากเราเป็นอย่างไร
2,000บาทนะครับผม ก็จะ ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทต่อ 1 คันนะครับสำหรับรุ่น VS Chassis Evo นะครับ
โหนกแก้มเราเป็นอย่างไรคางเราเป็นอย่างไรจมูกเราเป็นอย่างไรนะครับ
ส่วนรุ่น
และสามารถบอกได้เลยว่า
Super X X
คนนี้ handsome นะครับก็คือหน้าตาหล่อคนนี้ beautiful หน้าตาสวยด้วยการใช้มือสัมผัสหน้านั่นเองครับ
Evo นะฮะ ก็ ราคาจะอยู่ที่ 1,900 บาทครับ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
สำหรับเรื่องต่อไปนะครับผมมีเรื่องจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าหมั่นไส้
คือ ราคาต่างกันแค่ 100 อะไรอย่างเงี้ยทำไม ไม่ ขาย
สำหรับบางคนนะครับอาจจะเป็นเรื่องตลกก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้โจรนะครับได้มีกลยุทธ์ใหม่ในการขโมยของแล้วครับ
ในราคาเท่ากันอะไรประมาณนี้ครับผม ครับผม ก็ ทั้งหมดก็มี เพี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะครับเมื่อโจรคนหนึ่งครับได้ล้มลงไปที่พื้นแล้วบอกว่า
ยงเท่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยว ไว้เจอกันคราวหน้านะครับในคลิปต่อๆไป
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยผมกำลังหัวใจวายโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งรีบย่องไป
ก็ เดี๋ยวผม จะ รีบเอา รุ่นโครง Super X
ขโมยของนะครับแล้วก็ได้ขโมยของมาเต็มรถเลย
X Evo มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน
แต่ด้วย acting นะครับนั่นคือการแสดงของเพื่อนที่แกล้งป่วยว่าหัวใจวาย
ให้ไวที่สุดครับผม <laughs> ก็ช่วงนี้ขอเก็บงบก่อน
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันจะหัวใจวาย
ก็เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกัน
มันดูไม่น่าเชื่อถือก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่นะครับ
คลิปหน้าครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนครับ
ไปเปิด ดูกล้องวงจรปิดนะครับหรือว่า
สวัสดีครับ
CCTV